สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ที่รักทุกท่านครับผม วันนี้พบกับช่อง Wee Channel ครับ พี่ก็พาเพื่อนๆมาอยู่กลางทุ่งกลางสวนอีกตามเคยครับผม อยู่กับทีมงานบาลัยทีมครับ นี่ครับ อยู่ที่
ใช่
ห้างทุ่งห้างนานะครับ บรรยากาศวันนี้ก็อากาศเย็นสบายครับผม เวลาตอนนี้ก็
มา
เกือบจะ6 โมงเย็นแล้วครับ วันนี้ก็พามาชมเมนูครับผม ต้มยำปลากระป๋องครับ
ลูกไปเก็บ
ไปชมกันเลยครับผม นี่นะครับผม นี่คือเมนูแบบบ้านๆครับ ต้มยำปลากระป๋องครับ ตอนนี้ตั้งน้ำเตรียมเครื่องครับตำพริกตำแล้วก็ใส่หัวหอมลงไปครับผม
เจาะหลวงเมฆเนี่ย พื้นอ่ะพื้นอ่ะ พื้น
นี่ครับ มาดูด้วยกันครับ
ยัง
นี่ครับ
นี่หวานวะ
ลองกิน
ลองกิน
นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆครับผม มีเต็นท์อยู่ 2-3 เต็นท์ครับ ฝนตกก็นอนกันที่นี่ครับ ไหลด้วยน้ำครับ
ขายได้มันจะลงได้ แหมขายรถตัวอย่างนั้นมั้ง
เอาให้งานก็ต้องให้
นะครับ
เดี๋ยวพระโปรแอ
เบอร์ 3แล้วก็พี่ใหญ่ครับ กุ๊กครับผม
อย่างกับวันนี้
ครับ
เดี๋ยว
ยังขี้แห่หอมลองนะ
กุ๊กครับ กุ๊ก อย่าเรียกลายอย่าเรียกลายกุ๊กครับ ไก่มาครับ
นั่นน้องบ่าวจะเอาเมียแล้วครับ
แล้วก็เสื้อเขียวนี่จะมีข่าวดีไม่อีกกี่เดือนเลยแล้วครับผม รอ
แล้วกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊กกุ๊กกลับมาครับ
เอ๊ะถ้าไม่เอาคนนี้เอาครับ
นั่นครับ ถ้าเสื้อเขียวไม่เอาก็ ไอคนหลังเพื่อนผมจะเอาแทนครับ
เกียบทีมเอาครับ มันมีหางเอาหมดครับ
ไม่มีหางบอกว่าเอาหมดครับ นี่ครับผม ดูสีสันครับ พริกขี้หนู
สองคำนะ แต่ตั้งเนี่ยตามเก่า
นี่นะครับ เตรียมน้ำมะนาวครับเพื่อใส่ต้มยำปลากระป๋องนะครับ
ที่น้ำหน้าก่อนแล้ว อยู่บ้านเงียม
น้ำมะนาวครับ ใครที่ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีนะครับ ซดน้ำนี่เข้าไปครับ
อ๋อ
รู้เรื่องเลยครับ
โอ้ย
<laughs> นี่ก็น้ำมะนาวครับ ใบมะกรูดนะครับผมที่เตรียมไว้ครับ
เอาอ่างน้ำไป
หม้อได้กินเจ้าเคยเทนะ
เอาอ่างน้ำไป มันไม่อ่างน้ำมันอ่ะ
อยู่กับทีมงานมาลัยทีมครับผมกับหม้อใบเดิมๆครับ หม้อไม่มีหูครับผม
ไม่เห็นมีใครมาบริจาคสักที
หม้อไม่มีหูครับ หม้ออันนี้ครับขังดีครับผม แล้วก็ นี่ครับที่เก็บหม้อเก็บกระทะครับ
ทับทีครับ
นี่ครับที่เก็บหม้อเก็บกระทะครับผม
เอกเอก
ที่เก็บของเราเป็นอย่างดีครับลมพัดมาก็ ล้มครับ
ทับทีครับ
ดูครับผม ครบเซตครับผม ทั้งหม้อทั้งทัพพีครับ <laughs> นี่ครับความสุขครับผม
เขียงครับ
อันนี้ก็ เขียงครับผม
เหลือแค่นี้ครับ
เขียงครับเหลือแค่นี้ครับเพราะว่าเมื่อวานครับทำลาบเนื้อหมูไปครับ คนลาบ แรงครับเหลือแค่นี้ครับ
เลือกป่าไข่เอามานี่
สำหรับฟืนเราก็หากันไม่ยากครับนี่นะครับหากันตรงนู้นเลยครับ ครับเด็ดเอาครับ ตอนครั้งแรกๆที่วีพาเพื่อนๆมาตอนใหม่ๆนะครับมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับ
มันโลกครับ
มันรกกว่านี้ครับแต่ตอนนี้หญ้าไม่ออกเลยครับ <laughs> หญ้าหายหมดเลยครับ ไปไหน
หาเจ้าสาว
ไปหาเจ้าสาวครับบอกครับไปแล้วครับ เก็บทรงไม่อยู่ครับ ไปแล้วครับ นี่ครับมาดูครับ
ใส่แล้วครับ
ใส่ปลากระป๋องลงไปแล้วครับอันนี้คือต้มฌัมปลากระป๋องนะครับ
จริงๆนะครับ
ปลากระป๋องนี้เราก็หาจากห้วยมานะครับ
คิดโปรแกรมนะมาละอะไรเนี่ยมันนั่น
เพราะว่า ปลากระป๋องนี้หาไม่ยากครับหาจากลำห้วยครับ เพราะว่ามันเป็นปลาเหมือนกันครับ ชื่อก็บอกครับปลากระป๋องครับ
นัดอันบายนะ
นี่ครับ เพื่อนๆนะครับที่อยากได้ปลานะครับปลาแบบนี้นะครับผม ก็ ไปหาซื้อที่ไปหาที่ลำห้วยได้เลยครับปลากระป๋องนะครับ
ปลากระป๋องมีหอยด้วยครับ ไปตัดเสียงออกคนเดียวนะครับ
ทักเสียงเอาคนเดียวนะครับ หอยจูบครับ
เด็ดกับคอเลยนะครับยก
นี่รอ น้ำพุ่งนะครับรอน้ำเดือดนะครับแล้วเราก็จะยกหม้อครับ วิธีการยกหม้อก็ไม่ยากครับผม
ไอ้เนี่ยชวนเจ้ากระบะ
ใจไหม้สองข้างครับ ซ้ายขวาครับผมแล้วก็ยกออกครับ หม้อนี่มีมนต์ขลังครับผม
คุณเอาเจ้า
หายไปได้ครับ หม้อหากินครับหม้อแค่นี้ครับผม
นี่ครับ ว่าลมมาทางใดนะลม
นี่ครับ ดูสีหน้าครับ คนที่ทำ ปลูกกระเจี๊ยบครับ รอยถลอกแล้วไม่ใช่อะไรครับรถล้มครับผม
ใช่ไม่ใช่พูดมันก็ว่าพอดีพี่เก็บเจี๊ยบพอดีมัน อะไร มันได้เพลิด
รีบครับวันนั้นตื่นตั้งแต่ตี 5ครับรีบไปเก็บกระเจี๊ยบครับผม วันฝนตกครับ
พอดีเต้า
พอดีว่าหนทางมันลื่นครับผม รถเลยล้มครับ เอาหน้าไปวัดถนนครับเขาก็วัดแล้วก็ไปวัดให้เขาอีกครับ
ก็บอกว่าหน้าเป็นจิ้มเจี๊ยบใส่หน้าเขาอยู่โอ้ยนั่นอีกอย่างเอาไปอย่าง
ตกใส่หน้าครับ
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบกันใหญ่เนาะ
เจี๊ยบเป็นไง
นี่ครับจะเสร็จแล้วครับใส่ใบมะกรูดลงไปครับผม นี่ สีสันครับจัดจ้านครับ
พอแล้วยังจะเข้า เนี่ยการเกษตรปีนี้สองรายการละ
มันจะไป
ฮะ มาแตกก็ได้สองฟัน
น้ำยังมันเดือดนะ ใส่เข้าไปครับ
เราไปก็เทียบจะได้
ใส่ใบมะกรูดเข้าไปก็มีสีสันเพิ่มขึ้นมาครับ ตอนนี้ ทีมงานเราก็พรุ่งนี้ก็จะรื้อสวนแตงแล้วครับ เพราะว่า
จะลงอื่นต่อราคา
จะลง
ผักกาดต่อ
วัชพืชอย่างอื่นต่อแล้วครับ
พืชอากาศ
ผลผลิตครับผลผลิตนะครับเนาะดูว่ารอติดตามดูครับว่า จะปลูกผลผลิตอะไรต่อนะครับ
ผักล้มลุก
จากที่
เป็นผักล้มลุก
ทำแตงกวาญี่ปุ่นแล้วนะครับกำไรก็ประมาณ 200,000 กว่านะครับ ก็ ทำ ต่อไปก็การปลูกอะไรก็รอติดตามชมนะครับกับทีมงานบรรลัยทีมนะครับ สงสัยว่าที่พักตรงนี้คงจะเป็น ก่อบล็อกก่อปูนแล้วครับ เพราะไม่ได้กลับบ้านกันเลยครับ
เพราะเขาไม่ยอมกลับครับ พอแล้วครับ
เสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วนะครับสำหรับ ต้มยำปลากระป๋องนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะครับผมขอบคุณครับ